สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องเล่าดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอานิสงส์ ของทานศีลภาวนานะครับ เป็นโอวาทธรรมจากหลวงปู่คำคะนึง เห็นนรกมากับตา ชายเล่นชู้พึงระวัง ประตูนรกได้เปิดรอเจ้าแล้ว เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ จากประวัติหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี วัดถ้ำคูหาสวรรค์อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ด้วยว่ามีคราวหนึ่งหลวงปู่คำคะนิงกล่าวว่าท่านประมาทไปไม่สนใจร่างกายของตนที่เจ็บออดออดแอดแอดมาตลอดพรรษา เมื่อท่านเข้าฌานสมาบัติอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์ริมฝั่งโขง ไปได้10 กว่าวันแล้วไม่ฉันอาหารอะไรเลย ปรากฏว่าสังขารนั้นทนรับไม่ไหว หัวใจหยุดเต้นไปเฉยๆ มีความรู้สึกด้วยสติปัญญาว่า สังขารของเราถึงการแตกดับเสียแล้ว แต่ท่านสติยังดี ไม่ตกใจหวั่นกลัวความตายแม้แต่น้อย จิตวิญญาณของท่านพอวูบวาบออกจากร่างก็ไปรวดเร็วมาก ไม่สนใจใยดีร่างกายเดิมที่หมอบฟุบอยู่บนอาสนะเลย เหมือนคนเราถอดเสื้อผ้าตัวเก่าทิ้งแล้วไปใส่ชุดใหม่ไปเที่ยวนั่นแหละ พญายมจึงได้อนุญาตให้ท่านกลับมายังโลกมนุษย์ได้ แต่เมื่อออกมาจากศาลาพันห้องแล้ว ก็เกิดความรู้สึกว่า จะกลับถ้ำคูหาสวรรค์บนโลกมนุษย์เลย ก็เป็นการกลับมือเปล่า ควรเที่ยวดูชมเมืองนรกให้เป็นกำไลหูกำไลตา ประดับสติปัญญาเสียหน่อยก็ดี คิดแล้วก็เดินไป พวกจ่ายมบาลทั้งหลายก็เปิดทาง อำนวยความสะดวกให้นิมนต์เลย พระคุณเจ้าอยากชมอยากดูอะไร นิมนต์ตามสบาย หลวงปู่เล่าว่า พวกจ่ายมบาลนี้ ก็เสมือนทำงานที่ทำงานอยู่ที่อำเภอหรือศาลากลางจังหวัด รวมทั้งเป็นผู้คุมนักโทษในเรือนจำด้วย ทำนองนั้นแหละ พวกเขามีจำนวนมาก ทำงานกันว้าวุ่นไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน เดินไปก็เห็นที่คุมขังชั่วคราว เรียงรายกันอย่างสุดสายหูสายตา ห้องคุมขังเป็นเหล็ก ก็รู้ว่าที่นี่เป็นที่คุมขังชั่วคราว รอการตัดสิน ยังไม่ใช่นรกขุมสำคัญ กรรมกาเม เดินไปเห็นห้องห้องหนึ่งมีนักโทษชายหญิงสองคน ชายหนุ่มและหญิงสาวคู่นี้ แก้ผ้าเปลือยกายโดยตลอด ยืนเหยียบอยู่บนเหล็กแหลมแดงๆเผาไฟ เสียบทะลุฝ่าเท้า ปากอ้ากว้าง มีเหล็กแดงเผาไฟเสียบตรึงไว้ในลักษณะคล้ายอ้าปากคาบไว้ เบื้องบนศีรษะมีเหล็กแหลมเผาไฟ แดงๆเสียบตรงกลางกระหม่อมไว้ รอบๆข้างมีเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆทิ่มแทงร่างกาย ใบหน้าของหนุ่มสาวทั้งสองบิดเบี้ยว ในตาเหลือกถลน ส่งเสียงร้องครวญครางอ้อแอ บอกถึงความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส สุดประมาณ กระดิกตัวก็ไม่ได้เพราะเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆตรึงร่างกายไว้ทุกด้าน เพราะการลงโทษในเมืองนรกไม่มีตาย มีแค่วิสัญญา วูบชั่วขณะ แล้วก็ฟื้นขึ้นมารับกรรมรับการทรมานต่อ หรือร่างกายแหลกสลายด้วยอานุภาพไฟนรก แต่ชั่วพริบตาก็เกิดร่างใหม่ขึ้นมาทดแทน เพื่อจะได้รับการทรมานต่อซ้ำๆซากๆนับพันนับหมื่นปีนั่นเอง หลวงปู่ได้ถามจ่ายมบาลว่า หนุ่มสาวทั้งสองนี้ทำผิดสถานใด ถึงต้องมารับโทษหนักหนาสาโหดในเมืองนรกเช่นนี้ จ่ายมบาลตอบให้ทราบว่า หนุ่มสาวทั้งสองนี้สมัยยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ เป็นคนเจ้าชู้ฝ่ายหญิงชอบนอกใจผัว คบชู้สู่ชายไม่เลือก ไม่นับถือศาสนาใดๆไม่เชื่อในศีลธรรมคุณงามความดีใดๆ เชื่ออยู่แต่ว่าเกิดมาเพื่อกินเพื่อถ่ายอุจจาระและปัสสาวะเพื่อสืบพันธุ์ ประเวณี และเพื่อนอนเท่านั้น อย่างอื่นไม่สำคัญ ชาตินี้ต้องหาความสุขใส่ตัวอย่างเดียวตายแล้วก็หมดกันไม่มีชาติหน้าไม่ต้องใช้เวรใช้กรรมใดๆหญิงสาวผู้นี้เป็นมะเร็งในมดลูกตายเมื่ออายุ40ปี เมื่อตายแล้วก็มาที่ศาลาพันห้องนี้ เพื่อรอการพิพากษาตัดสินจากยมบาลขั้นสุดท้าย แต่ก่อนการพิพากษาตัดสินนั้น ต้องถูกจองจำทรมานแบบนี้ไว้ก่อน ฝ่ายชายหนุ่มเมื่ออยู่บนโลกมนุษย์เป็นคนเจ้าชู้นักเลงเหล้านักเลงผู้หญิง หลอกลวงพรากพรหมจารีหญิงปลิ้นปล้อนเอาทรัพย์เป็นคนไม่มีศีลธรรม ไม่นับถือศาสนาใดๆถือคติว่าเกิดมาเพื่อกินเพื่อขับถ่ายเพื่อเสพกามารมณ์ และเพื่อนอนตายแล้วสูญไม่มีชาติหน้าไม่มีนรกสวรรค์ ก่อกรรมใดไว้ไม่ต้องใช้กรรม เมื่อถูกสามีของหญิงคนหนึ่งแทงตาย จึงต้องมาที่ศาลาพันห้องนี้เพื่อรอรับการพิพากษาตัดสินขั้นสุดท้ายจากท่านพญายมบาล หลวงปู่ท่านได้ฟังแล้วก็บังเกิดสลดสังเวชโถเอ้ยกรรมของสัตว์หนอ เพราะความโง่ความหลงผิดความจองหองหญิงทนง อวดดื้อถือดีแท้ๆของมนุษย์เมื่อตายแล้วจึงต้องมาทรมานรับกรรมเช่นนี้ ขนาดยังอยู่ในระหว่างรอการตัดสินก็ถูกจองจำหนักหนาสาโหดถึงเพียงนี้มิทราบว่าหากรับการตัดสินจากยมบาลแล้วจะได้รับโทษทันสถานหนักสักเพียงไหน หลวงปู่จึงถามจ่ายมบาลว่า อยากสนทนากับหนุ่มสาวทั้งสองที่ถูกจองจำลงโทษจะได้ไหม จ่ายมบาลตอบว่าสำหรับพระคุณเจ้าแล้วอนุญาตให้ซักถามได้ เมื่อจ่ายมบาลกล่าวขออนุญาตทันใดเครื่องจองจำเหล็กเผาไฟแดงๆเหล่านั้นก็หลุดออกจาก ร่างกายของหนุ่มสาวทั้งสองหายวับไป หนุ่มสาวทั้งสองร่างสั่นเทาสั่นเหมือนลูกนกตกน้ำสะอึกสะอื้นน้ำตาไหลพรากอาบหน้า พากันทรุดกายลงกราบเท้าหลวงปู่อย่างสำนึกในพระคุณท่าน ที่ช่วยให้หลุดจากเครื่องจองจำอันทรมานอันทารุณสุดหฤโหด หลวงพ่อเจ้าขาช่วยดิฉันด้วย หญิงสาวร้องวิงวอนด้วยเสียงสั่นระริก สะอึกสะอื้นอย่างน่าสงสารมาก สีกาจะให้อาตมาช่วยอย่างไร หลวงปู่ถาม หญิงสาวฟูมฟายน้ำตานองหน้ากล่าวว่า ดิฉันยังมีลูกที่ต้องเลี้ยงดูอายุยังน้อยอยากกลับไปเกิดในโลกมนุษย์อีก หลวงพ่อได้โปรดช่วยให้ดิฉันกลับไปเข้าร่างเดิม ที่ยังไม่ได้เผาด้วยเถิดนะ สีกาตายแล้ว เจ้ายังจำชาติที่แล้วของเจ้าสมัยที่เจ้ายังเป็นมนุษย์ได้อยู่หรือ ยังจำได้ดีทุกอย่าง เหมือนนอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นจำตัวเองได้จำลูกได้ จำญาติพี่น้องมิตรสหายได้หมด แต่พูดจากับพวกเขาไม่ได้ เวลาจะไปไหนต้องมีผู้คุมคอยควบคุมตัว ก่อนที่ยังไม่ตายนั้นดิฉันไม่เคยเชื่อเลยว่า ความตายไม่ใช่การสิ้นสูญ คิดว่าตายแล้วก็หมดกันแท้จริงเรานั้นตายแล้วแต่เป็นอีกชีวิตหนึ่งคือร่างวิญญาณที่ยังสามารถจำความเดิมได้ดีทุกอย่าง อาตมาภาพอยากจะช่วยแต่เรื่องนั้นเป็นหน้าที่ของท่านพญายมบาลอาตมาจะช่วยสีกาได้อย่างเดียวคือเมื่อกลับไปเมืองมนุษย์แล้วจะแผ่ส่วนบุญกุศลให้ หลวงปู่กล่าว ฉันเมตตา หญิงสาวรู้สึกผิดหวังที่ไม่อาจกลับเข้าไปร่างเดิมในโลกมนุษย์ได้อีก ส่งเสียงร้องไห้คร่ำครวญโศกเศร้าน่าสังเวช หลวงปู่จึงเอ่ยถามชายหนุ่มบ้างว่า โยมจะให้อาตมาภาพช่วยอะไรได้บ้าง ร่างวิญญาณของชายหนุ่มนั้นถูกแทงตาย เพราะเป็นชู้กับเมียผู้อื่น คลานเข้ามากราบบนหลังเท้าของหลวงปู่คำคะนิง แล้วร้องไห้คร่ำครวญว่า กระผมผิดไปแล้วพระคุณเจ้า กว่าจะรู้สึกตัวว่าเป็นคนชั่วช้า ก่อกรรมทำเวรกับคนอื่นไว้มาก ก็มารู้เอาเมื่อตอนตายแล้ว กระผมไม่ขออะไรมาก ขอให้พระคุณเจ้าแผ่ส่วนบุญกุศลมาให้กระผมบ้าง เพื่อที่ผมจะได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจในยามทุกข์ได้ อาตมาจะแผ่ส่วนกุศลมาให้ จากนั้นหลวงปู่ก็เดินออกไป จ่ายมบาลอธิบายให้ฟังว่าในกรงเหล็ก เป็นแนวยาวเหยียดนี้ คุมขังพวกนักโทษที่รอการตัดสินทั้งนั้น บ้างก็เคยฆ่าพ่อตีแม่ บ้างก็ปล้นฆ่า ลักขโมย หลอกลวงปลิ้นปล้อน ต้มชาวบ้าน ฉุนฆ่าอนาจารหลอกลวงพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ให้ไปสึกหาลาเพศมาเป็นสามีแห่งตน และที่ทำให้พระต้องปาราชิกก็มี บ้างก็แย่งสามีเขา วางยาเมียหลวง มีคดีโทษต่างๆนับไม่ถ้วน เพราะมนุษย์ชายหญิงทุกวันนี้ไม่เชื่อในบุญในบาป ทำการทุกสิ่งทุกอย่างตามอำเภอใจ ไม่มียับยั้ง บัญญับัญญัง ไม่คำนึงถึงศีลธรรมอันดีงาม คนเหล่านี้เมื่อตายแล้ว จึงพากันหลั่งไหลมาสู่ศาลาพันห้อง แน่นขนาดทุกวัน ฉะนั้นก่อนที่เราจะเหลือเพียงวิญญาณ ที่เรียกร้องสุคติภูมิด้วยความสิ้นหวัง จะไม่บังเกิดแก่เราผู้ไม่ประมาทเป็นแน่นอน ด้วยปัจจุบัน ให้เร่งรีบสร้างทาน ศีล ภาวนา ครับท่านผู้ฟัง ย้ำอีกทีว่า เรื่องที่ครูกฎหามาเล่าให้ฟัง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขความเจริญ หากครูกฎผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ